สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดเหมือนเดิมครับช่างหยัด NSR นะฮะ ก็ วันนี้พามาชม NSR ตาเหลี่ยมหรือว่า NSR 150 RR นะครับลูกค้าจากสมุทรปราการครับ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณลูกค้า ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าปัจจุบันลูกค้าใหม่นะครับขอบคุณมากๆครับถ้าไม่มี ลูกค้าไม่มีเพื่อนๆ FC ต่างๆ ก็จะไม่มีผมวันนี้นะฮะก็ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทั้ง TikTok YouTube Channel Page Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็ Instagram นะครับช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมี ข้อสงสัยตรงไหนมีอะไรอยากสอบถามก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรจะอยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่า inbox ข้อความกันเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมคันนี้นะครับเป็น NSR 150 RR หรือว่า N เอ้ยพูดผิด NSR 150R หรือว่า เอ็นตาเหลี่ยมครับขอบคุณมากๆครับพี่ชายจากสมุทรปราการครับผมเป็นงบประหยัดนะครับใช้อะไหล่เทียมนะครับทำสีก็เป็นสี งบประหยัดนะครับ 2K ก็จริงแต่ว่าเป็น 2K ที่ ทำ ราคาเบาๆนะครับแล็ก อาจจะเคลือบน้อยชั้นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ซื้อนะครับไม่ใช่สติกเกอร์สั่งตัดนะครับ ก็ รายละเอียดหลายๆอย่างโอเคเรามาชมกันเลยนะเดี๋ยวผมจะ ดูรายละเอียดคร่าวๆพามาชมกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงดูระบบไฟกันนะฮะก็ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับก็ คันนี้ก็จะมีผ่าเครื่องไว้เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ ผมผ่าเครื่องเป็นลูกค้าสมุทรปราการ ลูกค้า NSR ตาเหลี่ยมสมุทรปราการที่ผมผ่าเครื่องไว้รีวิวก่อนทำไว้นะครับ มาดูรายการครับ1ลูกปืนข้อขวานะครับแท้นะครับลูกสูบแหวนเทียมนะครับเทียม นะครับลูกสูบแหวนสลักกิฟแล้วก็จะมาครบชุดถ้าเป็นของเทียมนะครับ ลูกปืนปลายก้านนะครับ อย่างดีครับไม่ใช่เทียมนะครับของรองนะครับลูกปืน balancer ซ้ายขวา เป็นอันนี้เป็นของแท้นะครับต้องใช้ตรงเบอร์นะครับ แกนสเตอร์หน้าจะเป็นของลูกค้าส่งมาให้นะครับเปลี่ยนแกนสเตอร์หน้านะ ตาเกลียว สปริงซ่อมเกลียวสปริงแคลง3ตัวนะครับ ประเก็นชุดใหญ่นะครับเป็นประเก็นอย่างดีนะครับก็ไม่แพงครับ200กว่าบาทมีตั้งแต่100กว่าบาทจนถึง200กว่าบาทนะครับประเก็นอย่างดีนะครับ ฝาปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูฝาปั๊มน้ำนะเพื่อนๆนะ ฝาปั๊มน้ำใช้เป็นมือสองนะครับนี่ ฝาปั๊มน้ำตัวนี้ใช้มือสองนะครับสวยๆเลยเป็นมือสองนะครับ ที่ผมมีเยอะก็ใส่เข้าไปครับก็100 เดียวครับผม ของใหม่100กว่าบาทนะของใหม่ นะครับ กล่องไฟนะครับกล่องไฟทุกคันที่อันนี้เปลี่ยนกล่องไฟ ใต้เบาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับกล่องไฟ แหวนรองปั๊ม2ทีนะครับตัวหนึ่งนะครับ นมหนูเดินเบานมหนูน้ำมันนะครับ ขวานเสื้อนะครับ ตัวนี้ขวานเป็นขวานขยับไซส์นะครับ จากไซส์25ขวานไปไซส์150เพราะว่าเสื้อที่ลูกค้าให้มามันมี รอยบิ่นตรงฝาไอเสียนะครับ รอยแหวนงัดนะครับ ก็ต้องขวานข้ามไซส์ก็เกือบไม่หายนะยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ขนาดข้ามไปตั้งหลายไซส์นะครับ ต้อง เราก็ไม่พยายาม เราพยายามให้มันขวานได้น้อยที่สุด ขวานให้น้อยที่สุดนะถ้าขวานเยอะไปก็จะลูกสูบใหญ่ขึ้นมันก็จะสั่นมันสะท้านไปหมดนะครับ แล้วก็เวลาหลวมเวลาอะไรเราจะขวานข้ามไซส์ขวานอีกมันจะไม่มีไซส์ให้ขวานแล้วนะครับ มันจะสุดที่200นะครับ ยิ่งลูกใหญ่ยิ่งปลอกบางก็ ความร้อนก็จะมานะ ความร้อน มันก็จะ ส่งผลไปถึงปลอกที่บางมันก็จะ ทำให้ลูกติดง่ายนะครับ หัวเทียนนะครับ หัวเทียนก็ใช้เป็นเบอร์8นะครับน้ำมันเครื่อง นะครับ แล้วก็ ซีลนะซีลข้อซ้ายนี่ใช้เป็นแท้นะครับ แล้วก็ซีลข้อขวาก็แท้ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีชุดซีลเครื่องนะครับ ชุดซีลเครื่องแล้วก็ ชุดซีลเครื่องก็จะมีหลายๆตัวแกนสตาร์ท แกนสเตอร์แกนเกียร์ซีลขาคลัตช์ซีลแกนวาล์วซีลวัดรอบ หลายๆซีลนะครับ ซีลปั๊ม2ทีอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ ถึงไหนแล้วอ่ะก็จะมีซีลปั๊มน้ำ จะเป็นใช้แท้ของคาวาซากินะครับ แท้ของคาวาซากิแล้วก็ซีลแกนปั๊มน้ำก็ใช้ แท้ นะครับ แท้ AIS นะครับแล้วก็ถึงไหนแล้วอ่ะ พวกซีล balancer พวกอะไรนี่ก็ใช้เป็นชุดซีลเครื่องอย่างดีไปแล้วนะครับ แล้วก็ฝาคลัตช์นะครับฝาคลัตช์มือสองนะครับเพราะว่าของเดิมท่อน้ำขาดไปแล้วนะฮะ ท่อน้ำผุนะครับฝาคลัตช์แล้วก็ไส้กรองอากาศนะครับไส้กรองอากาศใช้เป็นของแท้นะครับสายคันเร่งครับผม สายคันเร่งเป็นชุดใหม่เลยแล้วก็ขึ้นซี่ขึ้นล้อหน้าหลังซี่ขึ้น ซี่ นี่นะครับแม่พูดไปก็ลิ้นพันไปขึ้นล้อนะครับสานซี่ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยล้อหน้าจะใช้เป็นซี่เบอร์พิเศษนะครับ161นะครับไม่ได้ใช้184นะเพราะว่า
60 บาทนะครับขายกันโลละ60 บาทนะครับ
ความคิดผมนะผมอยากให้มันสานเหมือนกันสาน4ทับ4เหมือนกับล้อหลังนะนี่ ตัวนี้จะสานยากนะครับ เบอร์นี้นะก็สานให้ได้ครับแล้วแต่ลูกค้านะ161 162หรือจะไปเป็น184 172อะไรก็สานได้นะครับ อันนี้ผมจะสานทับ4นะฮะ มีหลายท่านถามมานะว่าผมสานซี่ได้ไหมสานซี่เป็นไหมผมสานมาตั้งแต่ เรียนแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสานซี่นะนี่ สานแบบแปลกๆก็ได้นะสานหลบปั๊มหลบอะไรได้หมดนะครับเพราะว่าผมทำรถเล็กมาก่อนนะรถวัยรุ่นนะครับ ก็ไม่มีใครใช้หรอกครับเบอร์161อ่ะนะครับมีแต่ผมคือผมจะสานให้มัน4/4นี่ เหมือนล้อหลังนะครับ ซี่ล้อหน้าล้อหลังนะครับสานใหม่เปลี่ยนซี่ใหม่เป็นโยโกเลยนะครับของญี่ปุ่นเลยนะ ครับก็จะมีโยโกกับพวก อีกยี่ห้อหนึ่งก็จะมีอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วโอซุกะ นะแล้วก็มันจะมีหลายๆยี่ห้อครับที่เป็นของญี่ปุ่นนะที่ชุบแบบอย่างดีนะครับ โอเค ถึงไหนแล้ว เปลี่ยนซี่ล้อหน้าล้อหลังสานใหม่แล้วก็ซีลปั๊มน้ำเอ้ยซีลปั๊ม2ทีพูดผิดนะขออภัยด้วยนะแล้วก็ทำสี ชุดสีก็จะเป็นเนี่ยนะชุดสี รวมสติกเกอร์นะ ชุดสี นะนี่ก็มี เศษฝุ่นนะ ติดบ้าง นะครับ ก็ล้างมาคร่าวๆนะครับไม่ได้ขัดเงาอะไรนะครับ นี่ทำสีชุดสีนะชุดสีก็จะมีท้าย3หน้า3แล้วก็ถังน้ำมันแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะ แล้วก็ ทำสีแล้วก็จะมีสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ซื้อนะครับไม่ใช่สติกเกอร์สั่งตัดก็ราคาจะไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ ในกลุ่มขายอยู่ประมาณ 400-500 นะครับ ประมาณนี้นะ 400-500 300ก็มีถ้าเป็นสติกเกอร์งานเก่า แต่กาวจะไม่ค่อยดีนะครับติดยาก นะครับ แล้วก็ซ่อมผุตรงนี้นะครับ ซ่อมผุตรงนี้แล้วก็ทำสีโครงให้แบบว่าไม่ต้องรื้อรถนะฮะทำเฉพาะชุดที่มันโชว์ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ทำแผงคอ ทำสีสองข้างนะครับนี่ ทำสีให้นะครับ แล้วก็ หาฝามาปิดให้นะครับฝาไม่ได้คิดตังค์นะครับ ฝาปิดนะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่3 แอมป์ตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็ สีเครื่องนี่ผมทำให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์คิดแค่ ราคาสีทนความร้อนนะครับ100 กว่าบาทกระป๋องหนึ่งนะครับ ก็หมดพอดีพ่นท่อแล้วก็พ่นท่อแล้วก็พ่นฝาเครื่องสองข้างแล้วก็พวก อันนี้นะฮะก็หมดพอดีนะครับ100 กว่าบาทสีทนความร้อนนะครับยี่ห้อ จำไม่ได้แล้วผมสั่งมาหลายกระป๋องนะสั่งใน แอปนะครับ แล้วก็ขั้วแบตนะครับขั้วแบตเปลี่ยนเป็นขั้วทองแดงนะครับ ขั้วหนึ่งนะฮะแล้วก็น็อตยึดต่างๆน้ำมันเทสรถนะครับแล้วก็ ลูกลอยถังน้ำมันนะครับใช้เป็นของตากลมคันนี้ใช้ลูกลอยถังน้ำมันตากลมเพราะว่าของตาเหลี่ยมมันหายากนะครับ ก็เวลาน้ำมัน เหลือเยอะแต่เกอาจจะลงต่ำกว่าผิดปกตินะครับต้อง เพราะว่ามันคนละรุ่นอาจจะแต่ว่าเป็นแนวทางเอาไว้ดูได้นะครับพอมันถึงขีดแดง หรือครึ่งขีดแดงแล้วก็เติมนะครับ แล้วก็ โอลิงลูกลอยถังน้ำมันจะเป็นโอลิงกลมๆตรงรองโอลิงตรงรอง ลูกลอยฝาลูกลอยนะครับแล้วก็ ยางรองหัวถังนะยางรอง หัวถังน้ำมันจะมีสวมเข้าไปนะครับ ของแท้นะครับแล้วก็สายน้ำมันแล้วก็ชุดปั๊มเบรกหน้านะครับชุดปั๊มเบรกบนนี่ ใช้เป็นอย่างดีนะ ของเวฟ125นะครับ ของอย่างดีกับของทั่วไปก็จะสังเกตดูตรงมือเนี่ยจะมองออก ของเทียมก็จะเป็นมือเหมือนจะ งานไม่ค่อยเนียนแล้วก็ตรงนี้จะเวลาเรา เนี่ย เรา ไล่ลมเนี่ยมันจะไล่ยากนะถ้าเป็นของเทียมนะของ100 กว่าบาทนะอันนี้200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ขากดคลัตช์นะครับนี่ขากดคลัตช์เปลี่ยนตรงนี้นะ เพราะว่าของเดิมมันมีรอย ตรงนี้รอยบาดลึกเข้าไปตรงนี้ นะผมถ่ายรูปไว้อยู่ผมลงไว้อยู่นะเพื่อนๆลองไปเข้าไปดูในเพจหรือใน Facebook ส่วนตัวนะครับจะเห็นอยู่ นะครับ แล้วก็ลูกยางกลมท้ายตรงนี้สองข้าง เพื่อที่จะยึดชุดสีเพราะว่าของเดิมมันหลวมนะแล้ว เวลาเร่งเครื่องมันจะหลุดนะมันจะอ้าออกนะครับ แล้วก็ ตาบเกลียวซ่อมเกลียว เสาคอท่อตรงนี้สองข้างนะครับ เป็นเกลียวสปริงให้ทั้งสองข้างเลยนะครับเพราะว่าของเดิมมันหวานตรงนี้เป็นเสื้อสูบที่ลูกค้าส่งมาให้นะเพราะว่าของเดิมมันไซส์200แล้ว ลูกค้าอยากได้ไซส์ที่เล็กลงนะครับก็ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนแล้วกัน <laughs> เพื่อนๆ ก็เอามาคว้านใหม่นะครับมาคว้านใหม่ตัวนี้แล้วก็ขัดหน้าขัดอะไรให้ใหม่นะครับ
เพชรสระ
แล้วก็
สอบต3 สมัย
มีค่าแรงผ่าเครื่องจูนนะฮะผ่าเครื่องแล้วก็จูนนะ แล้วก็ไล่รถอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ซ่อมตัวรถนะ
ทำงานได้ทันที
แล้วก็จะมีน้ำมันโช้คนะครับน้ำมันโช้คก็เป็นเบอร์ใช้เป็นเบอร์30นะฮะ ให้มันหนึบขึ้นนะครับ ตอนแรกว่าจะใส่เบอร์40ก็กลัวมันจะ ทำให้ซีลรั่วง่ายนะครับยิ่งหนืด ซีลเนี่ยยิ่งกวาดน้ำมันไม่หมดนะ ยิ่งหนืดมากนะ มันก็จะทำให้โช้คแข็งได้แล้วก็เพราะว่าซีลยังเป็นของเดิมอยู่เราว่าตอนแรกว่าจะเซ็ตโช้คให้นุ่มๆหนึบๆเลยหนึบๆแต่มัน ถ้าเซ็ตมันต้องเปลี่ยนซีลใหม่เพราะว่าเราต้องอัดน้ำมันใหม่นะครับตอนนี้ผมเติมไปแค่ข้างละ200นะครับ200 ซีซีนะฮะ ข้างละ200 ซีซีปกติมัน215นะครับ210 215ประมาณนี้นะ อันนี้ผมเติมไปแค่200นะครับเพราะว่าเติมเยอะกลัวซีลรั่วเพราะว่าซีลยังเป็นของเดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับถ้าจะอัดน้ำมันเซ็ตใหม่ต้องเปลี่ยนซีลโช้คนะครับกลัวบานปลาย มันจะหลายรายการเกินไปนะครับ ครับแล้วก็ค่าแรงไล่ระบบไฟตัวรถต่างๆเช็คระบบไฟ เปลี่ยนอะไรต่างๆเดี๋ยวมาดูระบบไฟกันก่อนนะครับ วาล์วทำงานนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยดีตัววัดโวลต์ <laughs> มันรวนมันเพี้ยนเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันขึ้นไป15แล้ว ผมจะใช้เป็นมิเตอร์ดิจิตอล คีบแล้วก็ขับไปด้วยเช็คไปด้วยนะครับ มันลงเองมาแล้วเห็นไหมมัน ดูไฟเลี้ยวไปดีกว่าครับเลี้ยวหน้านะครับนี่ เลี้ยวหลังครับ นี่ เลี้ยวซ้ายนะ ครับผม อันนี้ลูกค้าใส่น่าจะเป็น ข้างหลังเป็นหลอด LED หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะไม่ได้รื้อ แต่ว่าก็เช็คให้นะแต่ว่าเป็นหลอดไฟท้ายเป็นหลอด LED เดี๋ยวมาดูไฟเบรกนะครับ ฮะ ไฟเบรกติดนะไฟเบรกหน้าส่วนไฟเบรกหลังมัน สวิตช์ไฟเบรกไม่มีไม่ได้ใส่ ก็ไม่ติด ไม่ติด นะครับสายเบรกอันนี้มันตันแล้วก็เอาลวด สลิงทะลวงเข้าไปเพื่อที่จะประหยัดงบนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูไฟหน้าต่อ ไฟหน้าครับ สว่างจ้า สูงต่ำติดหมดนะครับ ไฟหรี่ติดนะครับ ถ้าเป็นหลอด LED อ่ะมันเวลา เราเบรกอ่ะมันจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันเป็นหลอดที่ เวลาเบรก มันไม่เหมือนหลอดไส้มันความต่างของการสว่างอ่ะมันต่างกันเยอะอันนี้ก็ต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ดัง นะครับเห็นไหมก็ครบชุดไล่ให้เรียบร้อยติดหมดนะ เหลือเบรกหลังแหละไฟเบรกหลังไม่ได้ใส่ก็ไม่ได้ติดนะโอเคประมาณนี้แล้วมาฟังเสียงกันเลยครับ โอเคมาฟังเสียงกันเลย บางทีมันก็ตรงบางทีมันก็ไม่ตรงนะอันนี้ถ้าโดนน้ำยิ่งรวนเลย นะครับ ตัวนี้พยายามอย่าให้มันโดนน้ำเวลาล้างรถเอาอะไรมาห่อไว้นะครับตัววัดโวลต์นะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเรามาดู ระบบวาล์วกันก่อน สายน้ำมันพวกนี้ก็จะเปลี่ยน นะของเดิม มันแข็งแล้วมันใหญ่ มันรั่วนะครับ โอเคก็ทำงานปกตินะครับคันนี้จะ มัน สะท้านนะ มันสั่นสะท้านไปถึงถังน้ำมัน สั่นสะท้านไปถึงถังน้ำมันมีอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ถังน้ำมันสั่นก็คือลูกยางหัวถังแล้วก็ลูกยางท้ายถังนะถ้ามัน ยุบ มันก็จะทำให้ถังน้ำมันกับโครงติดกัน มันก็จะสั่น สะท้านไปด้วยนะครับ ตาเหลี่ยมมันจะสั่นสะท้านอยู่หน่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าข้อเหวี่ยง มันไม่เหมือนของ RR นะครับของ RR ข้อเหวี่ยงเขาจะเจาะรู balance ใหม่นะครับ ก็เลยนิ่งกว่าเนียนกว่าส่วนข้อเหวี่ยงตาเหลี่ยมก็จะไม่มีรูนะครับผมเคยทำคลิปให้ดูไปแล้ว ว่าข้อเหวี่ยง RR กับข้อเหวี่ยง R เดียวเนี่ยมันต่างกันนะ ตาเหลี่ยมจะสะท้านอยู่หน่อยๆอยู่แล้วส่วนจะสะท้านมากสะท้านน้อยก็อยู่ที่ตัวรถโครงรถ ลูกยางต่างๆแล้วก็ ข้อเหวี่ยงนะจานไฟอะไรต่างๆที่มัน สมมูลดีไหมมันสมดุลดีไหมนะก็หลายๆอย่างนะครับบางคันมันก็สั่นน้อยบางคันสั่นเยอะสั่นมากแต่ตาเหลี่ยมมันสะท้านอยู่แล้วนะเพราะว่าข้อเหวี่ยงมันไม่มีรูไม่ได้ balance อยู่แต่มันสู้ของตากลมไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ โช้คหน้าก็เซ็ตให้ใหม่ ก็หนึบขึ้นกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่มันเด้งดึงดังอันนี้ไม่ดึงละ นะครับ มันก็จะหนึบขึ้นนะครับเวลาขี่ความเร็ว สูงๆมือเดียวมันก็จะนิ่งขึ้น เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ครับนิ่ง ก็ไป test มาใช้ความเร็วประมาณ150 160ก็โอเคอยู่นะครับก็ไม่สะบัดไม่อะไรแต่ว่าก็มีสะท้านบ้างนะครับ160ก็ยังไม่สุดนะยังไปได้อีกนะแต่ว่าก็เรารถทำใหม่แล้วก็พยายาม ใช้เบาๆไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วพร้อมกลับบ้านแล้วครับ เสียงเครื่องก็นิ่งๆนะมีสถานบ้างนะครับ จริงๆถ้าจะทำคันนี้ข้อเหวี่ยงไม่ได้ก้านสูบอะไรต่างๆไม่ได้เปลี่ยนนะใช้ของเดิมที่ของลูกค้าทำมาข้อเหวี่ยงแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นงบประหยัดเราทำตัวไหนที่มันเสียมันอะไร ตัวนี้แผ่นคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยน เวลาต่อเกียร์รอบสูงๆมันจะอมคลัตช์หน่อยนะครับ แต่ลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนมาแล้วใหม่ๆเลยของแท้ด้วยก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเราทำเครื่องให้แรงขึ้นแล้วกำลังเครื่องดีแล้วมันคลัตช์มันก็ต้องดี แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนก็ มันก็ยังได้อยู่นะครับไม่ลื่นแต่มันอมคลัตช์เวลาต่อเกียร์มันจะ อมคลัตช์นิดนึงหนึ่งเลยก็คือสเตอร์เล็กด้วยนะครับ มันก็ทำให้รถหนักสเตอร์หลัง35นะครับสเตอร์หลัง35ฟันนะ เดี๋ยวผมขยับให้ดู นี่ครับสเตอร์หลังมัน สเตอร์หลังมัน35ฟันนะครับ แล้วสเตอร์หน้าประมาณ อันนี้สเตอร์หน้า15นะ มัน14 35นี่ก็หนักแล้วนะอันนี้น่าจะ10 15หรือ14นะลืมแล้วแต่ว่ามันสเตอร์หลังมันเล็กไปนะครับ มันเล็กไปถึงจะเป็น14หรือ15มันก็เล็กไปนะ มันเลยทำให้รถอืดนิดนึงออกตัวยากนิดนึงนะครับแต่รอบมันจะต่ำลงเวลาขับมันก็จะ รอบต่ำนะก็ดี อย่างเสียอย่างนะครับ ประมาณนี้ ก็พร้อมกลับบ้านแล้วครับอยากให้จริงๆอยากให้เปลี่ยนลูกยาง ลองเบาะมาด้วยนะครับจะได้ เบาะจะได้ไม่กดชุดสี เดี๋ยวค่อยไป หามาใส่ก็ได้นะครับ ก็ตัวละไม่กี่ตังค์นะน่าจะตัวละ20 บาทนะ ตอนนี้ใช้อยู่8ตัว ถ้าเป็นลูกยางกลมเพราะว่าลูกยางตรงรุ่นสี่เหลี่ยมน่าจะไม่มีแล้ว แต่ตัวนี้มีแล้ว2ก็เบิกมาแค่อีก6ตัวนะครับ ประมาณ6นะ1 2 3 4 5 6ประมาณ6นะ ให้มันเบาะแน่นขึ้นประมาณนี้ครับ ถังน้ำมันก็ดูดตะกอนดูดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ล้างก๊อกล้างอะไรให้เรียบร้อย ก๊อกอะไรต่างๆล้างให้เรียบร้อยนะครับ ถังน้ำมันดูดฝุ่นอะไรเรียบร้อยโช้คหน้าโช้คหลังนุ่มหนึบดี ดีกว่าเดิมแล้วนะฮะ ก็ใช้งานได้ครับความร้อนปกตินะครับความร้อนซัดไป150 140ก็ปกติดี จะมีที่ผม ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องมันสั่นนะมันสั่น อาจจะเป็นที่ข้อเหวี่ยงเป็นที่ลูกยางเป็นที่ โครงรถอะไรต่างๆนะ มันแก้ได้แต่ว่ามันจะใช้งบที่เยอะไป อันนี้งบประหยัดอันนี้ทำทั้งคันเนี่ยทำทุกอย่างรวมค่าแรงแล้ว 20,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ 20,000 ไม่ถึง 25,000 นะครับ เป็นงบประหยัดนะครับใช้อะไหล่ที่พยายามเน้นให้มันถูก แล้วก็ให้มันใช้ดีนะครับ สีก็ทั่วไปครับสีไม่ได้เคลือบแลกหลายชั้นเท่าไหร่ ก็ดีกว่าเดิม แล้วก็ลายตรงรุ่นเทาดำนะ น็อตก็จะตัวไหนที่ไม่ค่อยดีก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับนี่น็อตจานดิสน็อตอะไรที่มันไม่ค่อยสวยก็เปลี่ยน ตัวนี้สายรัดนี่ผมเปลี่ยนมือสองให้3ตัวนะครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวข้างใน มันรูดนะเปลี่ยนให้ไม่ได้คิดตังค์นะครับ ตัวนั้นไม่ได้คิดตังค์ใส่ให้ใหม่น็อต พวกนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นะเพราะว่าเนี่ยพวกข้างในเนี่ย ใส่แหวนใส่อะไรรองให้นะครับนี่จากเดิมมันไม่มีแหวนมันเสี่ยงแตกนะ น็อต แล้วก็น็อต แคลงที่มันหวานอ่ะผมไม่ได้คิดนะใส่ให้ฟรีนะครับเพราะว่า คือมันเป็นงบประหยัดเราไม่สามารถที่จะเบิกน็อตเบิกอะไรมาใส่ให้นะเราก็หาน็อตใส่ให้นะครับ ประมาณนี้ครับถือว่าสวยสวยกว่าเดิมเยอะนะเครื่องก็กำลังดี นะครับขับดี คันนี้ก็จะ ประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้ทำสียกคันนะครับ สีโครงก็ทำเอาเฉพาะตรงที่โชว์ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะก็ งบประหยัดนะ 20,000 กว่าบาทก็ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะทำได้เยอะได้นะเพราะรวมค่าแรงแล้วมัน ถือว่าถูก ทำได้ทุกราคานะครับแต่ว่าอะไหล่ก็ตามสภาพแหละตามคุณภาพนะครับตามราคาโอเคครับผม ก็ โดยประมาณนี้ มานี้นะครับ อะไหล่เทียมก็จะ อาจจะสู้อะไหล่แท้ไม่ได้นะเพื่อนๆนะประมาณนี้ครับแต่ขับดีครับ160ยังไม่สุดนะไปได้อีกนะแต่ว่าเราก็ ความร้อนปกติ น้ำมันขึ้น วัดรอบขึ้นไมล์ขึ้นทุกอย่างครบไฟติด เดี๋ยวเปิดให้ดู ไฟสว่างนะ ไฟสว่างมองเห็นตอนกลางคืนก็มองเห็นนะนี่ความร้อนปกตินะครับ แต่ดังไล่ระบบไฟอะไรให้เรียบร้อยแล้ว โอเควาล์วทำงานนะครับ ประมาณนี้ จริงๆถ้าทำข้อเหวี่ยงใหม่ทำอะไรใหม่อัดก้านใหม่ผมว่าจะนิ่งขึ้นเลยครับไม่ค่อยสั่นหรอก แต่นี้เราไม่ได้ไปทำข้อเหวี่ยงนะเพราะว่าข้อเหวี่ยงลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วทำมาแล้วก้านเกินอะไรก็อัดมาแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรมันแค่เช็คศูนย์ว่ามันอยู่ในมาตรฐานก็เลย โอเคนะไม่ได้ไปยุ่งกับมัน นะครับแต่ถ้าผมเซ็ตข้อเหวี่ยงเองผมว่ามันนิ่งขึ้นแน่แหละนะ อันนี้ก็คือรถใช้งานครับไม่ใช่ขาซิ่งอะไรครับไว้เดินทางไกลขับทำงานเดินทางไปทริปเดินทางต่างจังหวัดอะไรทั่วไปพวกนี้ โอเคใครสนใจยังไงก็ส่งมาทำได้ครับปรึกษาได้นะครับงบน้อยงบมาก จริงๆงบน้อยมากผมก็ไม่อยากทำเท่าไหร่นะมันทำยาก อะไหล่เทียมมันทำยากแล้วก็ คือถ้าจะทำคุมงบมันจะทำยากไม่เหมือน อะไหล่แท้ราคาสูงแต่จบ แล้วก็งบเยอะเราก็เบิกอะไหล่ได้เยอะไม่ต้องซ่อมนะครับตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนออก นะโอเคประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสนใจยังไงส่งมาทำได้เลยครับ รับทำทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ชัยเจ้าของรถด้วยนะครับส่งมาไกลจากสมุทรปราการเลยนะครับคันนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับเพื่อนๆ